สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่งค่ะแอ๋นแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กับรถสวยๆคันนี้เลยนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองในรุ่นของสปอร์ตขับ4นะคะ แต่จริงๆแล้วแต่งได้ทุกรุ่นนั้นทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถแต่งชุดแต่งวิกเตอร์ได้ ปกติในชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ สามารถแต่งในรุ่นของเอเวอเรสต์นั่นเอง แต่ตัวนี้นำมาแต่งในรถของกระบะแล้วนะคะเห็นชอบกระจังหน้ามากๆเลยอะกระจังหน้าอลังการมากเลย ชอบมากเลย มีกี่ช่องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ช่องเลยนะคะ แล้วก็มีตัวด้านตรงกลางเนี่ยเอาไว้ใส่ กล้องหน้านะคะ ในรุ่นของ ที่มีกล้องรอบ ของรุ่นของ Wildtrak นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ3จุดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ มีไฟตรงนี้ด้วยนะ เป็นไฟ LED สีขาวนะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้ามา ในกระจังหน้ามีออปชั่นเพิ่มเต็มเยอะมากๆ ไฟ 3 จุดนะคะ แล้วก็ไฟ LED ด้านข้างอีกในชุด นะคะสวยมากๆเลย แล้วก็ใส่สกู๊ปค่ะทรงฟิตนะคะ คลิปด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำด้านแล้วโลโก้เป็นรูปหมาสีแดงเลยนะคะคันนี้นะคะแต่งออกมาสวยมากเพราะว่าชุดแต่งใหม่วิกเตอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์เหมือนกันนะคะ เป็นสีเทานั่นเองนะคะ built-in เลยให้เรียบร้อยกับไฟตัดหมอกนะคะ ดูดีอลังการมากๆชอบกระจังหน้ามันดูอลังการดีนั่นเองนะคะ คันนี้ยกถึง2นิ้วเลย ยก2นิ้วแล้วก็ซุ้มล้อดูนะคะ ซุ้มล้อจะแตกต่างกับซุ้มล้อที่เราเคยเห็นกันนะคะ เพราะว่าซุ้มล้อเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ยก2ใช่ไหม แล้วก็ส่วนแม็กและยางซีรีส์ยางก็ 33คูณ 12.5 R20 เลย ออฟเซ็ตลบ18ลายแม็กยางเนี่ยยางแม็ก <laughs> ลายแม็กนะคะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ มีหลายลายให้เลือกมากๆ 30-40 ลายเลยทีเดียวนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะบันไดข้างเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าครอบ ประตูด้านข้างนั่นเองนะคะ ในชุดแต่งของวิกเตอร์มาทั้งเซตเลยนะคะ อันนี้คือทั้งเซตของเขาเลยนะคะ มาพร้อมกันหมดเลยนะคะ ซุ้มล้อด้านหลังทุกอย่างครบเซตหมดเลยนั่นเองค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปไหนคะ ด้านหลังค่ะ ด้านท้ายนะคะ ใส่ข้อฝาท้ายเพิ่มเข้าไปนะคะ FORD นะคะ สีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ ครอบทั้งคันเลยนะคะ ตัวอะคริลิกใส่เพิ่มเติมได้นะ เพราะว่ามันมีตัวปั๊ม สามารถเติมได้เลยค่ะ และกันชนท้ายเดิมจากโรงงานนั่นเองค่ะ ตากล้องจะเดินหนีเราแล้วนะคะ ไม่ให้เรารีวิวแล้ว ไม่วนรอบคันลูกค้าดูหน่อยอะ คันไหนอะ
ยก7อ่ะท้ายนู่น
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งคันนะคะ ยกถึง7นิ้วเลยทีเดียวค่ะ
เล็กเป็น ตัวเทนเนี่ย
อ๋อมาดูเอเวอเรสต์ก่อนเฮ้ยเสียงไอ้นี้เข้าจะเป็นอะไรปะเนี่ย มาดูรุ่น เอเวอเรสต์ 10 ก่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะคะ จะบอกเลยว่า 10 สามารถแต่งหล่อได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ คันนี้สีดำค่ะ เปลี่ยนแม็กยางนะคะ ยางก็จะเป็นยางโตโยนั่นเองนะคะ แม็กก็จะเป็นลายสีดำนะคะน่ะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 20สวยมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ มีแม็กให้เลือกมาก แล้วก็ปีกนกนะคะ เป็นของ Profender นั่นเองค่ะ เปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ เป็นของ Profender ปรับได้ถึง 8 ระดับเลยทีเดียว อันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะคะ ยังแต่งไม่เสร็จ เดี๋ยวรอแต่งเสร็จแอ๋นจะรีวิวให้ดูนะคะ เนี่ยรอบคันสวยมากๆเลย แล้วก็อีกคันนะคะ แต่เขาไอ้นี่อยู่น่ะเปิ้ลมันได้ยินเสียงไอ้เนี่ย ที่เขาโดนไอ้นี่กันอะ โดนแบนอะ
หรือว่าไม่ต้องก็ได้
อ่ะพี่แกวางละ อ่ะคันนี้เลยนะคะ ยก 7 นิ้วนะคะ แต่ยังแต่งไม่เสร็จนะ ยก 7 นิ้วนะคะ ใส่กันชนหน้าของ Hamer นั่นเองนะคะ ยก 7 นิ้วเลยนะ เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender แล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กยางใหม่นะคะ ใส่ซันลูฟด้วยนะคะ เปลี่ยนปีกนกนะคะ ใส่ซันลูฟด้านบนนะคะ มีไฟนะคะ มีรีโมทด้วยนะคะ สติกเกอร์นะคะ สีส้มเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บันไดข้างเดิม แล้วก็ roll bar ด้านท้ายค่ะ roll bar ด้านท้ายเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ แล้วก็กันชนท้าย Hamer ใช่ปะ กันชนท้าย Hamer ปะ กันชนท้าย Hamer ค่ะ คันนี้ยก7แต่ว่ายังแต่งไม่เสร็จนะคะ ยังแต่งไม่เสร็จ เปลี่ยนโช้คนะคะ ปรับ8ระดับได้ด้วยนะคะ เป็นของ Profender ค่ะ ตัวนี้ราคา
สปอร์ตขับสี่
สปอร์ตขับ4ราคาอยู่ที่ 1,59,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอาออกก่อน ยังแต่งไม่เสร็จ นี่เลยกันชนหน้ากำลังแกะอยู่ เนี่ยกันชนหน้ากำลังแกะอยู่เลยนะคะ เอเวอเรสต์ตัวนี้ขับ4ปะ
เรือไปแท็ก
เอเวอเรสต์ Wildtrak ราคาที่ 1,899,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะทำสีเป็นสีเทาแลมโบนะคะ แล้วก็ใส่ชุดวิกเตอร์ ชุดวิกเตอร์ก็ทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แต่แม็กยังไม่ได้เปลี่ยน แม็กยางยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใส่กระจังหน้าด้วย เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ คันนี้ทำสีออกมาสวยมากๆนะคะ เข้ากันกับ เขาเรียกว่าเข้ากันกับชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองนะคะ ในรุ่นของเอเวอเรสต์ขับ4เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็มีเท่านี้เพราะเมื่อวานแอ๋นก็ได้ไลฟ์สดไปหลายคันแล้ว <laughs> ไม่มีรถไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านนอกกัน ก็ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ไลฟ์สดนี้นะคะ แอนก็จะบันทึกแล้วก็ไปลงนะคะ แอปสีแดงนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไลฟ์ในเพจด้วยนะคะ ลงแอปสีแดงด้วยนะคะ ดีนะมันบันทึกได้ด้วยนะ
วนรอบคัน
เอาวนเลย
ปิด
ปิดคลิปคันนี้แหละ
เป็นรถของพี่ท่านไหนบ้างเอ่ยเข้ามาดูมั่งหรือยังเอ่ยมีรถของพี่อุ้มด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เราก็ได้ดูรถหลายคันแล้วนะคะ ได้ดูชุดแต่งบางส่วนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้จบไลฟ์ไปก่อนเจอกันในไลฟ์หน้านะคะพี่ๆค่ะ โชคดีมีชัยกันทุกท่านร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ ไลฟ์นี้จบไปแล้วเจอกันในไลฟ์หน้านั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ